เขาก็จะมีความ เนียนละเอียดนุ่มนะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์การทำสูตรครีมขัดผิวหน้าผิวกายนะคะ สูตรเดียวจบทุกปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหมองคล้ำ มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวแตกลาย ผิวแห้งหยาบกร้านนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าผิวกายของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สูตรนี้อาจจะมีส่วนผสมเยอะนะคะ สูตรนี้ก็จะมีผงกาแฟค่ะ มีคาเฟอีนที่ช่วยยับยั้งการอักเสบของสิวนะคะ ลดรอยแดง การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยทำให้ผิวเด้ง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี แล้วก็ยังป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ นมสดค่ะ นมสดช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอยค่ะ แล้วก็มีผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวขาวไร้สิวค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ 1 ถ้วยเล็กค่ะ ผงกาแฟนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ 1 ถ้วยเล็กเหมือนกันค่ะ อันนี้ทำเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็ สามารถใช้ได้นานเลยค่ะ ผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่นมสดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้สูตรขัดผิวหน้าผิวกายนะคะ สูตรนี้ไม่บาดผิวอย่างแน่นอนค่ะ ขัดได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถใส่กระปุกแล้วก็วางไว้ในห้องน้ำได้ประมาณ 2-3 วันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเนียนละเอียดไม่บาดผิวแน่นอนเลยค่ะนี่ค่ะ ขัดได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ เป็นสูตรขัดผิวที่เป็นสูตรขัดผิวหน้าผิวกายที่ดีอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ เนื้อของเขาก็จะมีความนี่ค่ะ เนียนละเอียดนุ่มนะคะ ยังมี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทำให้ผิวของเราเวลาขัดผิวหน้าผิวกายมีความ ชุ่มชื้นของผิวอยู่นะคะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ผิวหน้าผิวกายของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามติ๋งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ